นี่นะกูเคยสัญญาแล้วถ้ากูเจอที่ไหนนะมึง นี่ไงไปไป get out of here ไป ไม่ต้องมายืนมามาร้านกู ไปเลยครับ ไปเลยครับ มึงเคยรู้เปล่า ว่ากูชอบมึงขนาดไหน ไปไปนี่มันร้านกู นี่มันร้านกู
อ๋อค่ะ
พนักงานครับไล่เขาออกให้หน่อย ใช่มาเลยพี่
ไปเลยค่ะพูดดีๆได้เนาะ
จะไม่ไม่ต้องครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
Get out.
ไม่ต้อง
Get out. ร้านคุณสิครับ ให้พูดพอไปร้านผมนะครับ กรุณาเชิญออกครับ
ทำไมอะคะ
โอ้ย ผมไม่ได้ว่าทุกคนนะครับ ผมว่าเขาคนเดียว
ทำไมอะคะ
ไม่เกี่ยวครับ
อันนี้เรามาเที่ยวมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยนะ
นี่ผมไม่ไม่ได้เลย ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ใช่
ผมรับไม่ได้ ผมรับไม่ได้คนอย่างนี้
เรื่องอะไรอะคะคุณต้องแยกแยะนะ
โอ้โหย ผมแยกแยะครับ ผมถึงไม่ว่าคนอื่นไงครับ ผมว่าเขาคนเดียวครับ นะ อันนี้คือผมว่าเขาคนเดียว ผมพูดตรงๆ ผมผมไม่ผมไม่ได้ว่าคนอื่นเลยครับ ผมว่าเขาคนเดียวครับ สิ่งที่เขาทำกับประเทศไทยอะครับ ผมรับไม่ได้ครับ
ทำอะไรทำอะไรอะคะ
ผมรับไม่ได้ครับ
ทำอะไร
ผมไม่อยากคุยครับ เพราะคุณก็ไม่อยากคุยในโทร
มาคุณไม่มีมารยาทเนาะคุณไม่มีมารยาท
เวลาคุณจะพูดอะไร โอ้โหผมผมเกลียดคุณฝังใจมากคุณ
ใช่
ผมเกลียดคุณมาก
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมเกลียดผมมาก
ทั้งหมดที่เราไม่รับมันจะไปที่คุณนะ
ไม่เป็นไรครับงั้นก็ไม่รับอยู่แล้วครับ ไปเลยครับ ออกไปเลยครับ
คุณนี้หน่อยก็ดีนะ
ออกไปเลยครับ
ทำไมอะมีอะไรหรอ
ไม่ไม่ไม่ครับ ออกไปเลยครับ ไม่ผมไม่ได้ว่าพวกคุณ ผมไม่รู้ว่าพวกคุณเป็นใครผมผมไม่เอาคนเดียวครับ คนนี้ผมไม่เอา สวคนนี้ผมไม่เอา ผมเป็นสวขยะมาก ผมไม่เอา ขอขอเชิญออกจากไปเลยครับ ใช่ครับ เชิญครับ พวกพวกพี่อยากนั่งต่อพวกคุณพี่อยากนั่งผมผมไม่ว่าเลยครับ คนคนนี้ผมไม่เอาครับ
ไม่อันนี้ร้านพี่เหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมผมไม่เอาครับ
อ่าอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องกินที่นี่
ใช่ครับ ขอบคุณครับ ครับผม ผมต้อนรับคนอื่นครับ คนนี้ผมขอคนเดียวครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไม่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 ได้ ขอบคุณมากครับ ค่ะ เอ่อ พี่หนุ่ม พี่หนุ่มกรรชัย เนี่ยแหละครับ คนมา